ผมเนี่ยยกมือจนกระทั่งเมียผมว่าโอ้ทำไมไหว้บ่อยจัง
ครับ
เออผมบอกว่าเสด็จพ่อแสดงปาฏิหาริย์ให้คนบุรีรัมย์ได้เห็นกับตา
เออ ครับ
ถอย ที่ปั๊บปั๊บถอยไปเลย จนกระทั่งเกือบสามทุ่มค่อยตก ในขณะในอำเภอเขากลับไปอำเภอเขาโทรบอกผมว่าโอ้นายอำเภอผมฝนยังตกอยู่เลยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ทำกันเล่นๆไม่ได้ทำเพื่อ คนใดคนหนึ่ง ไม่ได้ทำเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ทำเพื่อบุรีรัมย์และก็ชาติบ้านเมือง เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเอาจริงเอาจัง เมื่อเช้าผมก็ไม่สบายใจอย่างมากเลยก็ได้ข้อมูลจากตำรวจมาว่า มันเหมือนกับผมอยู่โกสุมพิสัยเลย ไม่ได้ต่างกันเลยตอนนั้นผมไปปราบพวกวัยรุ่นโจรเฮียนเต้เลยนะ คือที่นี่มันก็เหมือนมีแก๊งแก๊งวัยรุ่น
อืม
เวลาจัดงานเนี่ยมันก็นัดกันมาห้ามหันกัน ทั้งยิงทั้งระเบิดทั้งไอ้ไอ้ไอ้ชกต่อยฟาดกันธรรมดามันมีระเบิดมีปืน ที่โกสุมก็เหมือนกัน ตอนผมไปเนี่ยมีงานหมอลำซิ่งไม่ยิงก็ระเบิดทุกครั้งเลย ผมก็ไปจัดระเบียบใหม่หมด ทีเนี้ย ปัญหาก็คือว่า เวลาผมไม่อยู่แล้วมันจะทำยังไง มันจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ เอาเนี่ยอย่างเด็กไอ้พวกเนี้ย เราจะทำยังไง ขณะเนี้ย รัฐบาลคสชเอยเนี่ยก็จะมาปองดองไม่มีสี แต่เด็กคนรุ่นมันยังตีกันอยู่ มันไม่สนใจสีไหนไม่รู้ว่ากูคนอำเภอกับกูอำเภอเดียวกันยังตีกันเลย คนละหมู่บ้าน มันมาเป็นแก๊งเลยนะที่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยผมได้ข้อมูลจากตำรวจเมื่อเช้าเขาห่วง เพราะว่าเวลามันจัดงานมันจะมีคอนเสิร์ตมีอะไร อย่างนักท่องเที่ยวที่เขาจะมาดูแข่งรถอย่างเนี้ย พวกนี้เขา มาแล้วเขาไม่รู้จะไปไหนเพราะจังหวัดเรามันไม่มี เขาก็จะมี แหล่งบันเทิงอยู่ในสนามนั่นแหละไม่ไม่ใช่อยู่ข้างนอก แต่ทีนี้พวกวัยรุ่นเนี่ยมันอาจจะฉวยโอกาสเข้าไป เมื่อเช้าผมเลยเรียกประชุมตำรวจตั้งแต่เช้าว่าต้องป้องกันให้ได้ คือห้ามเข้าไปยุ่ง
อืม
ว่าเหมือนว่ากันเขตเขาเลยนะ ไม่งั้นพวกนี้ไปเมาขึ้นมาแล้วโอ้ยุ่งนะ เสียหายหมด ก็ไม่รู้จะกันได้ขนาดไหน กันในพวกนี้ผมก็ อยากให้เสด็จพ่อให้ แสงฟ้าฟาดผมสักเส้นผม
ครับ
ใครไม่ดีผมชี้นิ้วแม่งจะยินชักงอไปเลย ทีนี้ต้องตั้งหลักอย่างนี้นะ เรากำลังทำเพื่อเสด็จพ่อให้บารมีท่านปกป้องคุ้มครองให้บุรีรัมย์มีแต่ความสันติที่แท้จริง ใครคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อต่อบุรีรัมย์ก็ ให้ท่านจัดการ เพราะนั้นเนี่ยพิธีบวงสรวงเนี่ยต้องเน้นไปเรื่องนี้ แต่ไม่มีการสาปแช่งโดยเด็ดขาด
ครับ
เพียงแต่ขอพรพระองค์ท่านให้คุ้มครอง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราเข้าไปเราจะต้องเป็นตัวขยาย ขยายสิ่งเหล่านี้ออกไป ทุกคนที่มีอยู่ด้วยมีแต่ความเมตตา ความเมตตาเท่านั้นนะที่เราจะคุ้มครองโลกนี้อยู่รอด
ครับ
แต่ว่าความเมตตานั้นจะ พลังขนาดไหนก็ต้องอธิษฐานจิตต่อพระองค์ท่านให้ประทานความเมตตา ให้กับพวกเราทุกคน ไปถึงไหนเนี่ยก็ไปชักชวนเขาเข้ามา ต่อไปเนี้ย ใครจะว่าสีไหนไม่เกี่ยว ใครจะว่านักเลงคุ้มไหนไม่เกี่ยว ทุกคนคือลูกหลานรัชกาลที่หนึ่ง การเป็นลูกหลานกษัตริย์ต้องทำตัวยังไง เพราะนั้นเนี่ยเพลงชุดที่สองต้องออกแล้ว
ครับผม
เพลงชุดนี้ต้องออกมาใครฟังเนี่ยถ้าไม่สำนึกก็ รับผิดชอบต่อพระองค์เองว่าคุณเป็นลูกกษัตริย์เนี่ยต้องประพฤติตัวยังไง เอาให้ ฟังง่ายเข้าใจง่ายเห็นภาพชัด
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะประดิษฐ์หาสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์เราก็ลงขันกันเองนี่แหละ ประดิษฐ์แล้วผมจะบังคับผู้ใหญ่บ้านเปิดทุกหมู่บ้าน เปิดตามหอกายข่าวนะ เพราะนั้นใครก็ตามรู้ว่ารู้ตัวเป็นคนบุรีรัมย์หรือมาทำงานที่นี่ถ้าใครไม่มาบวงสรวง ใครมาช่วยกันขยายพระบารมีพระองค์ท่านไป เดี๋ยวท่านมาห้องผมต่อไปนะพี่นะผมให้เปลี่ยนรูปหลังผมเป็นรูปรอห้า
ครับ
ไม่ที่นั่งผมอะด้านหลังเนี่ย
ครับ
ผมให้เปลี่ยนแล้วเขาก็จะมาวัดละเอารูปพระองค์ท่านเนี่ยแหละทรงช้างนี่แหละมาไว้ด้านหลังผม
อืม
เออ แล้วก็รอห้าผมจะย้ายไปอยู่กับรูปในหลวงฝั่งตรงข้าม ทีนี้ใครมานั่งกับผมคิดไม่ดีเนี่ย หอกชี้ไปที่มึง มึงไม่คิดไม่ดีกับลูกกูมึงระวังนะ จริงผมไม่พูดเล่น
ครับ
ผมอยู่ปัตตานีเนี่ยที่นู่นหนักกว่านี่เป็นพันเท่า
อืม